สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่า กับ สองกุญแจสอน Music Studio K&S ครับ มื้อนี้ก็มีโน้ต ดีๆมาฝากเนาะเรื่องของโซโล่นะครับ ชื่อว่าเพลงว่า สาวลำดวนนะครับ สาวลำดวนมีทั้งเบิด4บรรทัดนะครับอันนี้แนวสามช่านะครับเดี๋ยวผมอีใช้แคนคีย์ D minor นะครับนะถ้าเป่าเสียงโดมันก็เป็นคีย์ F ถ้าเป่าเสียงลามันอีเป็นเสียง D นะครับซึ่งเป็นตัวที่ 6 นั่นก็คือ D minor นั่นเองนะครับ ที่เขาเอิ้นแคนลายใหญ่ ก็คือเอิ้นว่า D minor นะครับถ้าเป่า เป็นลายใหญ่แล้วออกเสียงนั้นมันอีกกลายเป็นตัวที่ 6 นั่นก็คือ D minor นะครับแต่ถ้าเป่าเสียงโด เสียงโดก็อีเป็นเสียง F นะครับ คราวนี้ มาเบิ่งกันนะครับในบรรทัดที่1ครับ ขออนุญาตเว้าไทยเนาะเพื่อให้การสื่อสารตรงกันนะครับภาษาที่ค่อยเว้านี่ก็ คือภาษาลาวคั่งนั่นเองนะครับหรือว่าภาษา ลาวไทยภูคังนะครับ บรรทัดที่1นะครับ เลโดลาซอลลาโดเล เลโดลาซอลลาโดเล ลาซอนฟาเลฟาเลโดเล เลโดลาซอลลาโดเล ลาซอนฟาเลฟาเลโดเล นะครับต่อไปบรรทัดที่2นะครับพอนับ1 2จังหวะนะครับเคาะ2จังหวะ แล้วก็ ลงมาบรรทัดที่2เลโดลาซอลลาโดเล เคาะโดฟาโดฟาซอลลา โดฟาโดฟาซอลลา แล้วก็เคาะอีก2ครั้งนะครับ มาเล่นในบรรทัดที่1กับบรรทัดที่2ใหม่นะครับ 1 2 1 1 2ต่อไปบรรทัดที่3นะครับ เลเลโดลา1โดลาเลมีฟาซอน1 1นับแค่1แล้วก็ไปมีมีนะครับ อยู่ในบรรทัดเดียวกัน บรรทัดที่3ใหม่นะครับ1 2 3 4 1 1ต่อไปบรรทัดที่4ครับ ซอนมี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  นะครับอีตรงซอนมี ห้องที่2ต้องเล่นจังหวะยกนิดนึงนะครับ ซอนมีซอนมี1เลโดเลมีซอนฟา ฟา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 1เดี๋ยวเรามาเล่นตั้งแต่บรรทัดที่1ถึงบรรทัดที่4นะครับ เริ่มครับเดี๋ยวผมนับ1 2 3 4แล้วไปด้วยกันครับ1 2 3 4 1 1 2 1 1 2 1 1 1ได้ไหมครับนะลองไปฝึกกันดู นะครับโน้ตก็สามารถ ไปโหลดได้ที่ใต้คำอธิบายนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดที่แคป รูปภาพได้ก็แคปได้เลยนะครับย้อนกลับไปแคป หน้ารูปภาพนะครับหรือที่โพสต์ YouTube นะครับในช่อง YouTube ถ้าเป็น Facebook นะครับก็จะเป็นกุญแจซอนครูสอนแคนซิ่งนั่นเองนะครับคนที่ถือแคนแล้วทำท่าแบบนี้นะครับ ท่านจะเห็นนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเรียนตัวต่อตัวนะครับ ก็ทักแชทมาได้ที่ Facebook นะครับกุญแจซอน ครูสอนแคนซิ่งนั่นเองนะครับ หรือโทรเบอร์โทรที่ 063 574 5614 นั่นเอง นะครับ แล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ